สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนแรงๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็เข้าครัวอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ เข้าครัวทีไรก็อร่อยครั้งนั้นท่านผู้ชมเอ้ยเออมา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  กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ท่านผู้ชม <laughs> เออแซ่บๆกินข้าวแลงแซ่บๆนำกันอีกแล้วมื้อนี้ เออ เอาน้ำมันลงไป อืม เฮ็ดหยังนี่มันต้องมี
ล้างเลย
มันต้องมีมันต้องมีน้ำมันเป็นของเป็นของคู่กันเนาะน้ำมันกระเทียมนะ
เท น้ำมันเดียว
มีน้ำมันมีกระเทียมอืม
ประหยัดก่อนจะกามันคุ้ม
เทียมกับทิบบุชุบบุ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 นะกระเทียมทุบบุบุเออ
คุ้มแต่ก่อน คุ้มแต่ก่อน
แซ่บๆเลยนี่ท่านผู้ชมเอ้ยอืม คุณตาวิถีไทยจะทำอะไรสู่กินเนาะเพิ่นว่าแซ่บๆอร่อยอร่อย <laughs> อ่ารับรองแซ่บอยู่แล้วนะแซ่บอยู่แล้ว
เอานี่ถูสิมันจะได้หลุด
อืม
ดูที่มันหมดยัง ดูสิดู มันออกง่ายมันไม่ได้เลอะน้ำมันดู ดูเอามือมือลูบดู เนี่ยมือลูบดูไม่มีแล้วก็สะอาดแล้ว เข้าหลัง เอามือลูบ ถ้าสะอาดก็คือสะอาด เติมน้ำเสร็จ
กับข้าวของเราวันนี้ทำอะไรแบบง่ายๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าทำอะไรที่มันง่ายๆแซ่บๆนะ อ่าแซ่บๆ เฮ็ดอย่างที่มันแซ่บๆด่วนๆด่วนๆ อาหารจานเด็ดของคุณตาวิถีไทย อ่า ใส่น้ำมันหอยลงไปนะน้ำมันหอย แซ่บๆซอสปรุงรสนะนิดหน่อยนะซอสปรุงรสนะ อ่า น้ำตาลบ่มีน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บนะใส่ได้คือกัน ใส่ได้คือกันนะ อ่าตามด้วยรสดีนะรสดี แซ่บๆโอ้ละสำนี่เนาะถ้ามี ผงนัวนะผงนัว ผงนัวคือผงชูรสนิดหน่อย ใส่พอ พอผมจักว่าเออมีผงชูรสอืมแซ่บๆท่านผู้ชมเอ้ย อืม แซ่บๆ โอ้คุณตาวิถีไทย อ่า ผัดบวบใช่ไหมคุณบอกถูกต้องถูกต้องผัดบวบนะผัดบวบเออ แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่น้ำจักน้อย ผัดบวบ ปิดไว้จักน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะปิดไว้จักน้อยให้มันอบอบจักน้อยนะ อบอบจักน้อยอืม พริกเราโอ้
เต็มล้น
เอาแต่งแต้มสีสันจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> คุณตาวิถีไทยนี่เพิ่นหักมี เออแนวแซ่บๆโลดเห็ดคืออยากคือ กับข้าวเห็ดอยากคือแซ่บๆอืม ตาวิถีไทยโอ้ สิผัดบวบหรือสิแกงบวบเพิ่นว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ยเพิ่นว่า <laughs> เออ จะผัดบวบหรือแกงบวบกันแน่คุณว่าเออแซ่บ ซิมเบิ่งกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ซิมเบิ่งกันเด้อ อือหือ เยี่ยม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 อ่าการันตีการันตี การันตีการันตีนะการันตีสุดยอดสุดยอด มีมีพริกแดงโรยจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่งแต้มสีสันเออแต่งแต้มสีสันให้มันมี ให้มันจะคือจักหน่อยนะคือจักหน่อยแต่งแต้มสีสันให้มันสวยๆ เหมือนว่าให้มันงาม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 ๆอืม สุกระบอกเบิ่งมักบวบท่านผู้ชม ดูบวบนะดูบวบถ้าบวบสุกนี่ก็โอเคโหอ่อนเลยได้ บวบนี่อ่อนแล้วท่านผู้ชมแต่ยังบ่สุกนะยังบ่สุก รออีกสักครู่หนึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะอีกสักครู่หนึ่ง
บวบน้ำ
อ่า มักบวบนี่มันเป็นมักบวบอ่อนท่านผู้ชมมักบวบบ้านเฮานะ แซ่บๆอ่อนแค้วนะอ่อนแค้วเออ มื้อนี้มีเมนูอยู่สองอย่างว่าสิเฮ็ด ผัดแตงเปรี้ยวหวานแตงหรือผัดบวบอ่าใส่ไข่ใส่เนื้ออ่าก็เลยมาเอาผัดบวบผัดบวบนี่คือสี มันกะสีเอ่อเปลี่ยนเมนูเปลี่ยนเมนูจากผัดแกงเผ็ดปลาดงปลาดุกแกงเนื้อนั่นนี่นี่นั่นนะกะกลับมาวนๆภาษาบ้านเราเรียกวนๆอาหารอ่ากลับมากินอย่างเดิมแต่ว่าก็เป็นอาหารที่กินได้ตลอดเนาะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็สามารถกินได้ท่านผู้ชม <laughs> คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกครั้งเพิ่นว่า อืม บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังบ่ผิดหวังนะ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวนี่บ่ผิดหวัง แซ่บว่าแซ่บอืม ใส่ไข่ลงไป เติมสีสัน อ่าให้มันมีสีสันแซ่บๆเนาะท่านผู้ชม อืมให้มันมีสีสันเป็นตาแซ่บว่าง่ายๆไป อ่า ผัดบวบบ้านเฮานี่แหละมันเป็นตะกินอืม บอกเป็นตะกินแล้วได้ท่านผู้ชมไหมเห็นบอกเออ เอาไข่เข้าไปนี่มันเป็นตะแซ่บเลยได้เออเบิ่งโน้นนี่ อืม โอ้โหโหปะโท ข้าวเจ้าฮ้อนๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเออโรยผัดบวบอันนี้เข้าไปปาทิโทบิดหูบ่ออกท่านผู้ชม <laughs> เออ บิดหูบ่ออกนะ <coughs> เดี๋ยว อ่าคุณตาวิถีไทยต้องต้องแบบนี้ได้ ต้องใส่จานนะเป็นว่าต้องใส่จาน เออต้องใส่จาน เวลาที่ทำเสร็จแล้วนี่ เวลาที่วิธีทำเสร็จแล้วนี่ก็ต้องเอามารีวิวใส่จานเพิ่นว่าใส่จานใส่จาน อ่า เป็นยังจังใส่จานเพราะว่ากระบวนการในการทำเสร็จนี่ ก็ต้องเอามาใส่จานนะใส่จานใส่จานอืมเอา ข้าวฮ้อนๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเออมากินผัดบวบหอม บ้านเฮาบักบวบบ้านเฮาปลูกนะในสวนในสวนเฮานี่แหละ ข้าวแลงอาหารรสเด็ดเย็นนี้ครับท่านผู้ชม